พี่น้องที่เคารพครับ ผมต้องรีบมาที่บ้านหมี่ลพบุรีเพราะว่ากรุงเทพอยู่ไม่ได้แล้วครับ ขณะนี้กรุงเทพน้ำท่วม น้ำตาจระเข้ครับ ในคืนวันที่ 23 ที่ผ่านมา ท่านถามตัวเองนะครับเกิดมาจนตัวเท่าผมเท่าท่านชีวิตนี้เราจะได้นึกกันไหมครับว่าจะได้เห็นสุเทพเทือกสุบรรณยืนร้องไห้ขนาดนั้น ผมเนี่ย ดวงไม่ดีครับ ต้องนั่งฟังพรรคประชาธิปัตย์ปราศัย เมื่อวันที่ 23 ที่ผ่านมา สุเทพเทือกสุบรรณ สะอึกสะอื้น ร้องห่มร้องไห้ ปาดน้ำตา ปากก็บอกว่า ร้องไห้เพราะสงสารอภิสิทธิ์จริงๆไม่ใช่ครับใจคิดว่าถ้าแพ้จะอยู่ยังไง ก็ร้องห่มร้องไห้ออกมา ผู้สื่อข่าวถามผม ว่าการปราศัยของพรรคประชาธิปัตย์4 ชั่วโมงในวันนั้น ถ้าให้ณัฐวุฒิให้คะแนน จะให้เกรดอะไร พี่น้องที่เคารพครับผมเป็นคนตรงไปตรงมา ให้ได้กดคะแนนก็ไม่ได้ก็ให้เกรด A ครับ A1 จบข่าว การต่อสู้ทางการเมืองในสนามเลือกตั้งถึงเวลานี้ ถ้าเป็นมวยเนี่ยก็ต้องถือว่าเป็นมวยไทยยกสุดท้าย พี่น้องที่เคารพครับยกสุดท้ายท่านดูได้เลย ถ้ามวยฝ่ายไหนชกวงนอกคุมลูกมวยสวยงามนั่นเป็นมวยคะแนนนำครับ ส่วนมวยฝ่ายไหนมุทะลุดุดันออกมาจะโดดเข้าใส่อย่างเดียวอันนั้นมวยคะแนนตาม พรรคประชาธิปัตย์เวลานี้ขึ้นยกสุดท้ายไม่เอาอะไรแล้วครับลูกมวยไม่มีเอาหัวขวิดอย่างเดียว พี่น้อง กองเชียร์เราบางคนก็ใจร้อน โทรมาโวยวายผม ว่าณัฐวุฒิทำไมไม่ลุยไปเลย ปล่อยให้มันรุกรานมาได้ยังไง ปล่อยให้มันผู้จังหวัดจะเวียนณัฐวุฒิลุยไปเลยสิอัดครับกลับเข้าไปมั่งให้บูดูเดือดพี่น้องใจเย็นๆผมบอกแล้วว่ามวยคะแนนนำมวยคะแนนนำเนี่ยไม่คลุกวงในโดยไม่จำเป็นครับ เราคะแนนนำอยู่ไปคลุกวงในเผลอๆไม่ได้เดี๋ยวมันกัดหัวเสียเปรียบตาย เพราะฉะนั้น มวยคะแนนนำเนี่ยชกสบายสบายยิ้มแย้มแจ่มใสแล้วคุมลูกมวยตั้งการให้แน่นครับแล้วก็ยับยับยับแล้วก็วนวนแล้วหลอกล่อแล้วยับยับยับแล้วก็วน พอมันเผลอถีบหน้าทีหนึ่งแล้วก็ยับยับยับแล้วก็วนชนะอยู่แล้ว อย่าใจร้อน อย่าดุเดือด ปล่อยสบายสบาย ก็เหลืออีกไม่กี่วัน นับพรุ่งนี้วันลงคะแนนเรื่องหน้าก็เหลือเวลาหาเสียงกันอีก7 วัน 7 วันนี้พี่น้องครับผมเดินทางไปทั่วแล้ว ตั้งแต่เชียงรายเหนือสุดยันใต้สุดนราธิวาสปรากฏว่าวันนี้หัวใจคนไทยส่วนใหญ่มันเต้นเป็นเสียงเดียวกันไม่ได้เต้นตึกตักตึกตักตึกตักแล้วครับเต้นดังยิ่งลัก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 ไปหมดแล้ว พอหัวใจคนไทยส่วนใหญ่เต้นดังยิ่งลักยิ่งลักยิ่งลักหัวใจอภิสิทธิ์ก็เต้นยิ่งเละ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 ไปหมดแล้วไปไม่รอดนะครับ คุณยิ่งลักษณ์ชินวัตร ออกทีวีออกข่าวทุกวันสวยวันสวยคืน อภิสิทธิ์ก็ซีดลงซีดลง ล่าสุดธาตุไฟเข้าแทรกอาทิตย์ก่อนผมเห็นโทรทัศน์ผมตกใจเกือบตายไปหาเสียงที่จังหวัดปราจีนบุรีคุณยิ่งลักษณ์ไปจังหวัดไหนก็พูดคุยกับประชาชนพ่อค้านักธุรกิจกรรมกรคนรับจ้างก็พูดคุยทั่วไปอภิสิทธิ์เวชชาชีวะสร้างปรากฏการณ์ใหม่ในการหาเสียงที่ปราจีนบุรีปราศัยกับเด็กอนุบาลแหละครับ ที่โรงเรียนอนุบาลจังหวัดปราจีนบุรี ไปยืนถือไม้ปราศัยเด็กก็มาแกะกางเกงมั่งดึงหูเข็มขัดมั่งอะไรมั่งมั่วเมียนัวเนียไปหมด แล้วไปปราศัยกับเด็กอนุบาล อภิสิทธิ์ก็บอกว่าจะขึ้นค่าแรงขั้นต่ำ 25% ภายใน2 ปีเด็กอนุบาลบอกหนูไม่เอาค่าแรงขั้นต่ำจะเอาค่าไอติมขั้นสูง มึนกันไปหมด พี่น้องครับเขาเรียกว่ามวยเสียหลักเสียเหลี่ยมเสียอาการ เพราะฉะนั้นพี่น้องไม่ต้องตกใจวันที่ 23 ก็เปิดมาแล้วผมบอกแล้วว่าเกรดเอวังเพราะฉะนั้นไม่ต้องไปทำอะไรไม่ต้องไปยุ่งไม่ต้องไปวอแวไม่ต้องไปย้อยตอแยผ่านวันที่ 23 เขาทำอะไรไม่ได้จากวันนี้ไปถึงวันเลือกตั้งประชาธิปัตย์ทำได้2 อย่างครับคือหาวกับเรอเท่านั้นทำอย่างอื่นไม่ได้ สบายสบาย ทีนี้วันนี้มาพบพี่น้องที่จังหวัดลพบุรีพี่น้องที่เคารพครับ พูดกันตรงๆไม่อ้อมค้อมเพราะเดี๋ยวคุณยิ่งลักษณ์กำลังจะมาถึงฟันธงไปเลยดีกว่าว่ามาเที่ยวนี้ไม่ได้งกแต่ขอยกจังหวัดได้ไหม ได้ไม่ได้ มีกี่เขตไอ้เพื่อไทยหมดเลยได้ไหม พี่น้องครับต้องขอหมดนะแบ่งใครไม่ได้เลยครับ บางคนบอกว่าขี้เหนียวไปหรือเปล่าไม่ขี้เหนียวไม่ได้ครับขนาดบอกว่าไม่แบ่งใครประชาธิปัตย์จ้องจะปล้นอยู่ตลอดเวลาท่านเห็น ไปออกโทรทัศน์ช่อง 3กับนายชำนิศักดิเศษ เหลือเชื่อกับคนอายุ60กว่าและพูดภาษาคนไม่เข้าใจ ผมบอกว่าถ้าผมชนะคุณเอายังไงชำนิบอกถ้าคุณชนะผมตั้งรัฐบาล ผมถามว่าแล้วถ้าคุณแพ้ชำนิบอกถ้าผมแพ้ผมตั้งรัฐบาล คือไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นเออาก็จะตั้งรัฐบาลตั้งรัฐบาลไม่ได้ฟังเสียงชาวบ้านไม่ได้ฟังเสียงประชาชน ก็ระบอบประชาธิปไตยเขาฟังเสียงส่วนใหญ่ใช่ไหมครับ ประชาชนตัดสินใจใครชนะก็ควรเป็นรัฐบาลแพ้เป็นฝ่ายค้านก็น่าจะจบอย่างนี้ใช่ไหม แต่ไม่ครับประชาธิปัตย์เขาต้องคาถาว่ายังไงก็จะเป็นรัฐบาลให้ได้พี่น้องที่เคารพครับถ้าจะเอาแบบนี้คราวหน้าไม่ต้องเลือกตั้งครับยื่นซองประมูลเลยดีกว่าง่ายกว่าเยอะ มันจะต้องหาเสียงกันทำไม ก็ในเมื่อประชาชนลงคะแนนแล้วไม่จบไม่ฟัง ก็ปัญหาที่บ้านเมืองมันขัดแย้งกันมา 4-5 ปีเนี่ยเพราะคุณไม่ฟังเสียงประชาชนกันใช่ไหม เพราะฉะนั้นเวลานี้ปีนี้พศนี้การเลือกตั้งคราวนี้ผมบอกคนไทยทั้งประเทศต้องรวมใจเป็นหนึ่งเดียวเลือกเพื่อไทยให้เด็ดขาดถล่มทลาย เลือกเพื่อไทยเพื่อชัยชนะด้วยกันของประชาชน เลือกเพื่อไทยเพื่อสั่งสอนประชาธิปัตย์สั่งสอนอำนาจนอกระบบทั้งหลายว่าประเทศนี้เป็นของประชาชน ให้มันรู้กันบ้างสิว่าไผเป็นไผ เออาก็จะกดขี่จะเหยียบย่ำ จะละเมิดเจตนารมณ์ประชาชนอยู่ลำไปยอมได้ไหม สู้ไหม เบอร์อะไร มันต้องอย่างนี้ พี่น้องที่เคารพครับ สถานการณ์เวลานี้เนี่ย ท่านดูเอาตามโพลนะครับโพลขึ้นทุกวัน นี่ผมไม่รู้จะหาทางสกัดโพลยังไงถ้าขึ้นแบบนี้ผมกลัวก่อนถึงวันเลือกตั้งทะลุเพดานครับโพล แต่ว่าโพลขึ้นยังไงเนี่ยเราต้องเข้าใจว่าประมาทไม่ได้นะครับ ไม่ใช่บางคนพอดูข่าวโทรทัศน์มาฟังปราศัยวันนี้บอกว่าโพลขึ้นชนะแน่ชนะแน่กลับบ้านนอนไปตื่นวันที่3ทีเดียวไม่ได้ เหลือเวลาอาทิตย์สุดท้ายพี่น้องต้องลงพื้นที่ช่วยกันหาคะแนนในพรรคเพื่อไทยต้องบอกเพื่อนบอกลูกบอกหลานบอกญาติบอกพี่บอกน้องให้เลือกเพื่อไทยให้หมดให้การบ้านช่วยกันหาคะแนนเพิ่มได้ไหม พี่น้องที่เคารพครับ เที่ยวนี้ มาพบปะท่านหาเสียงเนี่ย ไม่ได้มาขอคะแนนเปล่าๆมีนโยบายมาให้ มีของดีๆมาให้แล้วเอามาบอกท่านถ้าเพื่อไทยเป็นรัฐบาลทุกนโยบายที่ได้ผลจากไทยรักไทยกลับมาทั้งหมด30 บาทรักษาทุกโรคจะกลับมาแล้วทำให้ดีกว่าเดิมเราจะเพิ่มบัญชียาละขยายฐานการรักษาให้รักษาโรคได้กว้างไกลมากขึ้นจะทำกันจนถึงขนาดว่าฟอกไตก็จ่าย30 บาทอย่างนี้เอาหรือไม่เอา พี่น้องครับ เราจะปราบปรามยาเสพติดให้เด็ดขาดภายใน1 ปีนี่คือนโยบายและเราทำได้ ยาเสพติดเคยสูญพันธุ์จากประเทศไทยไปแล้วครับในยุครัฐบาลนายกทักษิณ แต่ว่ากลับมาอีกในยุครัฐบาลนายอภิสิทธิ์เวชชาชีวะ เป็นนายกกว่า2 ปีพี่น้องที่เคารพครับปัญหาเพิ่มขึ้นหมด ปัญหาเศรษฐกิจเพิ่มขึ้นปัญหาการเมืองเพิ่มขึ้นปัญหายาเสพติดเพิ่มขึ้นมีอย่างเดียวที่ลดลงคือราคานายอภิสิทธิ์ลดลงจนไม่มีราคาแล้วครับพี่น้อง ผมเรียนพี่น้องนะครับว่า หลายนโยบายของเรากลับมาครบถ้วนโอท็อปก็จะกลับมา SML เที่ยวนี้กลับมาให้มากกว่าเก่าครับพี่น้องครับหมู่บ้านเล็ก 300,000 หมู่บ้านกลาง 400,000 หมู่บ้านใหญ่ 500,000 เอาไปเลยจากพรรคเพื่อไทย พี่น้องที่เคารพครับ ถามพี่น้องว่ากองทุนหมู่บ้านชอบไหม ชอบไม่ชอบ ปี 44 นายกทักษิณบอกให้หมู่บ้านละล้านประชาธิปัตย์บอกว่าทำไม่ได้สร้างหนี้ให้ประชาชนตกลงทักษิณทำได้หรือไม่ได้ ถึงหมู่บ้านพี่น้องหรือยัง ได้กู้หรือยัง ได้ใช้คืนบ้างไหม น่าจะหาเวลาใช้คืนเขาบ้าง เอาละไม่เป็นไร ถ้าพี่น้องไม่มีเวลาก็ไม่เป็นไร แต่ว่าพยายามใช้คืนไป เพราะว่าถ้าเพื่อไทยเป็นรัฐบาลไอ้ที่มีอยู่แล้ว1 ล้านจะเพิ่มให้อีก1 ล้านเป็นหมู่บ้านละ2 ล้านบาทเท่ากันทั่วประเทศ เอาหรือไม่เอา ชอบหรือไม่ชอบอยากได้ไหม ถ้าอยากได้มากับพี่เธออังสุมาลิน มารอรับเธออยู่ที่ทางช้างเผือกนี่ พี่น้องที่เคารพครับ ไม่ใช่เท่านี้ ของใหม่ๆยังมาอีกเพียบไอ้นี่ของเดิมอยู่ครบดีกว่าเก่ามากกว่าเดิมแล้วของใหม่พี่น้องที่เคารพครับถามหน่อยที่นั่งกันหน้าเวทีเป็นหนี้กันบ้างไหม ไม่น่าเชื่อ หน้าตาเหมือนเศรษฐีร้อยล้านพันล้าน เป็นหนี้กันได้ยังไง เอ้าถ้าใครเป็นหนี้พี่น้องครับถ้าเป็นหนี้ไม่เกิน500,000 บาทพักหนี้3 ปีไม่มียังไม่ต้องจ่าย ถ้าเป็นหนี้เกิน500,000แต่ไม่เกิน1 ล้านเราจะประนอมหนี้ให้ปรับโครงสร้างหนี้ให้จ่ายน้อยน้อย สบายสบายเอาไม่เอา ที่นั่งกันอยู่ตรงเนี้ยมีลูกกันหรือยัง ไม่น่าเชื่อ ดูหน้าตาเหมือนกับหยุดโรงเรียนมาฟังปราศัย แต่ถ้ามีลูกกันแล้ว ก็ฟังกันไว้เพื่อความสบายใจ พี่น้องครับถ้าพรรคเพื่อไทยเป็นรัฐบาล ใครมีลูกมีหลานจะเข้าเรียนป.1 ปีการศึกษาแรกเด็กป.1 ทุกคนทั่วประเทศจะได้รับแจกคอมพิวเตอร์มือถือทุกคนคนละ1เครื่องทันที เราสำรวจมาแล้ว ว่าเด็กป.1 แต่ละปีการศึกษามีประมาณ 800,000 คนก็ 800,000 เครื่องทุกหมู่บ้านทุกตำบลเอาไปเลย พี่น้องครับ เขาเรียกแท็บเล็ตไอ้คอมพิวเตอร์มือถือเนี่ยหน้าตามันเป็นยังไงแท็บเล็ตเอาขอมาโชว์ให้ดูของจริงคนจริงซะอย่าง นี่ หน้าตามันเป็นอย่างนี้ ไม่ใช่อันเป็นภูเขาเหล่ากาอย่างที่วางอยู่ในบ้านลูกหลานจบป.1 นี่ได้อันนี้ครับอันเล็กๆเท่านี้ถือไปโรงเรียนลูกหลานชาวไร่ชาวนาที่ลพบุรีจะได้ใช้คอมพิวเตอร์อันนี้เหมือนลูกหลานเศรษฐีในกรุงเทพ เอาหรือไม่เอา เอาไหม เบอร์อะไร พรรคอะไร ต้องอย่างนี้อังสุมาลิน พี่น้องที่เคารพครับ ผมเรียนว่าไอ้แท็บเล็ตเนี่ยอภิสิทธิ์บอกว่าทำไม่ได้ ถ้าทำได้ต้องจ่ายหลายแสนล้านบาท อภิสิทธิ์เวชชาชีวะ ถ้าพวกผมโง่เหมือนคุณแล้วจะแข่งกับคุณทำไม ไอ้ที่มาเสนอตัวกับประชาชนประมั่นใจว่าทำได้และทำได้ดีกว่าพี่น้องครับอันนี้เราตามไปดูที่แหล่งผลิตแล้วใช้งบประมาณรวมกันไม่กี่ตังค์ 800,000 เครื่องได้ทันทีแล้วได้ทุกปีนะครับไม่ใช่แจกปีแรกปีเดียวปีนี้เด็กป.1 800,000 เครื่องเอาไปปีหน้า 800,000 เครื่องเอาไปแต่ลูกหลานท่านนี่ก็จะได้คนละเครื่อง เพราะไม่ควรให้ลูกหลานเรียนป.1 4 ปีเพื่อรอคอมพิวเตอร์มือถือครับ ควรจะให้ลูกหลานคนอื่นมันได้ขึ้นป.1 บ้าง พี่น้องครับแล้วให้เลยนะครับไม่ใช่ให้ยืมให้ไปเลยหมายความว่าลูกหลานมารับแล้วออก บ้านเลยครับ แล้วลูกหลานมีใช้พ่อแม่มันจะได้หัดคอมพิวเตอร์กับเขามั่ง จะได้เป็นคอมพิวเตอร์กับเขาด้วย พี่น้องครับเลือกพรรคเพื่อไทยได้เป็นคอมพิวเตอร์เลือกประชาธิปัตย์มันยัดเยียดให้เป็นคอมมิวนิสต์หมดครับพี่น้องครับ อันพันอย่างนี้ครับฝึกกันได้ทั้งลูกทั้งพ่อทั้งแม่กลางวันให้ลูกมันเอาไปจิ้มที่โรงเรียนพอตกเย็นมานั่งล้อมวงหลังกินข้าวเสร็จก็หัดเรียนด้วยกันพ่อจิ้มทีลูกจิ้มทีแม่จิ้มทีลูกจิ้มทีแม่จิ้มทีพ่อจิ้มทีพ่อจิ้มทีลูกจิ้มทีแม่จิ้มทีพอตกดึกลูกไปนอนเหลือพ่อกับแม่ก็ผลัดกันจิ้มคนละทีไม่มีปัญหาอะไร สบายสบาย พี่น้องที่เคารพครับ พรรคประชาธิปัตย์ ไปพูดให้คนเข้าใจผิด บอกว่าถ้าเพื่อไทยเป็นรัฐบาลนโยบายถึงมือประชาชนอยู่แล้วเราจะยกเลิกขอประกาศให้ทราบโดยทั่วกันนโยบายใดถึงมือประชาชนอยู่แล้วเราจะไม่ยกเลิกเพราะฉะนั้นถ้าเพื่อไทยเป็นรัฐบาลค่าตอบแทนอสม.ยังอยู่แน่นอนไม่ยกเลิกเด็ดขาด เบี้ยยังชีพผู้สูงอายุยังอยู่แน่นอนไม่ยกเลิกเด็ดขาด แล้วของเรามาให้มากกว่าเก่าเราใจกว่าเดิมเพิ่มตามลำดับอายุ เดิมเนี่ยผู้สูงอายุได้เดือนละ500ใช่ไหมครับ แต่เพื่อไทยมาพี่น้องครับให้ไล่ลำดับไปเลยอายุ60ให้600 70ให้700 80ให้800 90ให้1,000เต็มเต็ม ใครอยู่ถึง120ให้5,000เอาไม่เอา พี่น้องที่เคารพไอ้5,000หลังนี่ยังไม่ใช่นโยบายนะครับ นโยบายนี่มันเอาแค่1,000แต่ไม่แน่ถ้าเป็นรัฐบาลใครอยู่ถึง120ผมจะเสนอรัฐบาลพิจารณาเป็นรายๆเลยครับ ผู้เฒ่าผู้แก่ฟังณัฐวุฒิปราศัยวันนี้แกนั่งนับอายุคำนวณรายได้เลย ปีนี้ฉันอายุ68แข็งใจอีก2ปีได้700อยู่ต่ออีก10ปีได้800นี่ที่จัดให้เอาไม่เอา ชอบไม่ชอบเบอร์อะไร พรรคอะไร ยกจังหวัดใช่ไหม พี่น้องที่เคารพครับ คนเขาถามว่าถ้าพรรคเพื่อไทยเป็นรัฐบาลจะทำงานกับพรรคไหนอย่างไรพี่น้อง ถ้าคะแนนและถ้าสถานการณ์ทางการเมืองมันจำเป็นจะต้องมีพรรคร่วมรัฐบาลกรรมการบริหารพรรคเขาจะพิจารณากันอีกทีแต่ขอประกาศให้ทราบโดยทั่วกันมติกรรมการบริหารพรรคเพื่อไทยประกาศออกมาชัดเจนถ้าเป็นรัฐบาลจะไม่ร่วมงานกับพรรคภูมิใจไทยเด็ดขาด พรรคเพื่อไทยยืนอยู่ได้เพราะประชาชนพรรคเพื่อไทยเป็นหนี้บุญคุณประชาชนพรรคเพื่อไทยจะไม่ทรยศต่ออุดมการณ์ของประชาชน นี่คือคำยืนยัน พี่น้องที่เคารพครับเพราะฉะนั้นใครตัดสินใจแล้วเที่ยวนี้ว่าจะเลือกเพื่อไทยเบอร์หนึ่งทั้งคนทั้งพรรคขอเสียงตบมือดังๆ คุณยิ่งลักษณ์ชินวัตรกำลังจะขึ้นเวทีเติมเนื้อหาอีกหน่อยพี่น้องครับเดี๋ยวนี้มันมีปัญหาเรื่องบัตร ลงแบบเขตเขาแจกบัตรสีชมพูไม่ค่อยมีปัญหาละบัตรสีชมพูเขาให้กาช่องที่ติดเลขเลยแต่มีปัญหาบัตรสีเขียว บัตรสีเขียวคือบัตรลงแบบบัญชีรายชื่อพี่น้องต้องดูให้ดีเลยนะไอ้บัตรสีเขียวเนี่ยถ้าดูไม่ดีมีสิทธิ์บัตรสีบัตรเถลิงสูงมากครับพี่น้องครับ เพราะว่า โลโก้ของเราเนี่ยมันเล็กแล้วก็ดูไม่ค่อยเห็นจะไปกาผิดเพราะฉะนั้นต้องกาช่องขวาสุดที่เป็นช่องว่างเท่านั้นได้ไหมครับ เอาละครับขอเสียงตบมือโห่ร้อง ต้อนรับว่าที่นายกหญิงคนแรกในประวัติศาสตร์ประเทศไทย โซไม่โซพี่น้อง โซไม่โซ เบอร์อะไร เบอร์อะไร พรรคอะไร ยิ่งลักษณ์เอาไหม ยิ่งลักษณ์เชียร์ไหม ยิ่งลักษณ์เลือกไหม โห่ร้องดังๆขอเชิญพบกับคุณยิ่งลักษณ์ชินวัตรครับเชิญครับ